สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องของเรานะคะ คลิปนี้นะคะจะมาทำ Pick a card นะคะ topic ของเราวันนี้ก็คือ เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการอัปเดตพลังงานนะ ก็น่าจะผ่านไป สองอาทิตย์แล้วนะคะ ก็มีให้เลือกนะคะสาม สามการ์ดนะคะก็คืออันนี้เป็นตัวเลือกที่หนึ่งนะไม่มีผล กับการเลือกนะคะก็เป็นแค่ choice ให้เลือกเฉยๆไม่มีผลกับการทำนายนะคะ นะคะการ์ดที่หนึ่งนะคะสอง สามนะคะเลือกนะคะการ์ดที่ชอบตัวเลือกที่ใช่นะคะมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะว่าเขานะคะรู้สึกอย่างไร กับคุณนะคะในตอนนี้นะ ไปดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือก ตัวเลือกนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนที่เลือก การ์ดใบแรกนะคะก็คือใบนี้นะอันนี้เป็นแค่ ตัวเลือกเฉยๆนะคะ มาดูกันนะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของเรานะคะขอดูพลังงานของเขาก่อนว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ยมือไม่สวยเลยค่ะทุกคนมีแต่แผลนะคะแผลจาก การทำอาหารนะคะ น้ำมันลวกนะคะ กว่าจะหายนี่บอกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าใครเคยทำอาหารนะจะรู้เลยน้ำมันลวกนี่นานมาก อ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างขอดู เขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เขาคนที่คุณนึกถึงอ่ะ สามเหรียญนะ Judgment เจ็ดดาบ โอ้ เขาส่องคุณนะคะเนี่ยตอนนี้นะ ส่องคุณนะคะ ส่องคุณแล้วก็เหมือนกับ อยากติดต่อคุณนะคะส่องคุณแล้วก็อยากติดต่อคุณด้วยนะคะ รอคอยจังหวะและโอกาสอยู่ก็ได้นะคะที่จะเดี๋ยวขอดูเก้าถ้วยหน่อยสิ โอเคเก้าถ้วยเป็นเดวิล อ่าเดี๋ยวบอกลัคนาราศีนะคะคนที่ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะที่เลือก ตัวเลือกที่หนึ่งนะก็คือชาวราศีมังกรนะคะชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือว่าชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ก็คือนกรู้สึกว่าเขาอะส่องคุณนะ ส่องคุณแล้วก็ยังแบบ ส่องคุณไปด้วยตัดใจจากคุณไม่ได้หรือว่าส่องคุณแล้วรู้สึกแบบ อ่าถ้าไม่ได้เลิกกันอ่ะอืมก็คงเป็นการส่องมากกว่าอ่ะนกพูดผิดถ้าเกิดมันคือในบางท่านก็ไม่ได้ เลิกกันเนาะต้องอ่าใช้คำว่าตัดกันก็ไม่ได้นะคะ The Devil มีความแบบ สิเน่หาคุณนะคะหึงหวงในตัวคุณด้วยนะคะ นะ ส่องคุณนะคะหึงหวงคุณส่องคุณน่าดูแล้วก็ เอ่อพอใจในตัวคุณนะนะคะอืม มองว่าคุณมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเอ่อ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยากติดต่อคุณค่ะ นะ ถ้าคุณมีการแบบเลิกกันไปเงียบหายกันไปนะในลักษณะเนี้ยเพราะอะไร เพราะว่ามันมี judgment ขึ้นมาเหมือนเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะนะเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้ยังมีความหวงแหนยังมีความหึงหวงยังมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆนะคะคนคนนี้อืมถามว่าเขาเป็นยังไงเขาอาจจะทำตัวเหมือนกับ หลั่นล้าชิลๆมีความสุขกับตัวเขาเองนะคะรู้สึกเหมือน ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาหวงแหนคุณนะเขาส่องคุณนะแล้วก็อยากได้รับโอกาสด้วยถ้าเป็นในกรณีที่แบบ ไม่ได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเลิกกันไปอย่างเงี้ยก็มีนะคะก็จะแบบ มีความ หวงคุณอยู่เหมือนเหมือนเขาว่ารู้สึกว่าเขายังเป็นเจ้าของคุณอย่างเงี้ยอืม เนี่ยเขาอยากติดต่อคุณนะอืมเขาอยากติดต่อหาคุณนะคะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะขี้หึงขี้หวงซะด้วยนะโมโหร้ายนะ ขอดูนะคะว่าตอนนี้เขา รู้สึกอย่างไรนะคะกับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งหน่อยคนที่เลือก ตัวเลือกที่หนึ่งนะ เขายังเขายังจับตามองคุณนะคะ เออ Wheel of Fortune นั่นไง รู้สึกว่าเขาเขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะเขามองว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นโชคชะตาหรือว่าถ้าตอนนี้ไม่ได้คุยกันเขาอยากจะให้โชคชะตานะคะเข้าข้างเขาอีกครั้งหนึ่งคือเหมือนกับว่า ให้คุณให้โอกาสเขานะคะคุณเป็นคนสำคัญนะคะสำหรับเขาคุณอยู่ในใจเขานะคะณตอนนี้ อืม ถ้ามีการห่างหายกันไปเขาก็อยากให้ โชคชะตาวนให้คุณกับเขาได้กลับมาอีกครั้งในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ คุณเป็นคนมีค่าสำหรับเขามากๆนะคะ ทั้ง เอ่อ The Empress นะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยเนี่ย คุณทำให้เขาแบบรู้สึกดีอะค่ะ นะ คุณยังแบบอยู่ในใจเสมอนะคะ อ่า ไม่ใช่เนื้อเพลงนะคะ อ่า ไม่ใช่ชื่อเพลงนะคะ อยู่ในใจเสมอ นะเนี่ย The World อะ คุณสำคัญนะคะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อืม ในบางท่านก็คุยกับคนทางไกลก็ได้นะคะ ชาวต่างชาติหรือทำงานเกี่ยวกับภาษาก็ได้นะคะ นั่นแหละก็คือเขานะคะ เขาอยากเข้าหาคุณมากๆ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มีการสิ้นสุดกันไปแล้วนะคะ อยากเข้าหานะคะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ อยากให้คุณให้อภัยเขานะ เขารู้สึก เขารู้สึกแบบเป็นกังวลไม่สบายใจนะคะ เอ่อ คิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งช่วงแบบกลางคืนน่ะ กลางคืนน่ะ คิดมาก แต่เขาที่เขาไม่แสดงออกอ่ะ เพราะเขาเป็น The Emperor นะคะ อืม เขาแบบเก๊กไง ฟอร์มมากอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นเฉย แต่จริงๆอ่ะ แทบจะอยู่ไม่ไหวนะคะ อยากจะเข้าหาคุณมากๆนะตอนนี้นะ แต่ แต่ด้วยความเป็น The Emperor อะ นิ่งไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ คนคนเนี้ย เหมือนกับว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ แต่จริงๆอ่ะ จิตใจเนี่ยนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ รู้สึกไม่โอเคเลยกับการที่ไม่มีคุณ หรือว่ากับการที่แบบ รู้สึกเหมือนคุณไม่สนใจเขาอะ ถ้าณตอนนี้เหมือนกับว่าคุณไม่ได้ให้ความสนใจเขา เขาไม่โอเคนะคะ บอกเลยเขาไม่โอเค อืม เขาอยากกลับมานะคะ พูดคุยกับคุณนะคะ อยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ คนคนนี้ อืม เจ็ดเหรียญ ยังคิดถึงแต่เรื่องของคุณ แล้วก็ เอ่อ ยัง ยังอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณนะมันเป็นไปได้ แล้วมันมีการเติบโตในความสัมพันธ์ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เออ ถ้าคนคนนี้เคยออกจากความสัมพันธ์ เขาอยากกลับมานะคะ อืม ก็ยังเก๊กอยู่ ยังเก๊กอยู่ อ่ะ ขอดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะเขาจะทำอย่างไรต่อ หนึ่งดาบค่ะ โอ้ แฮงแมน นิ่งสงบนะคะ เพื่อตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ คิดมาก คิดวน คิดซ้ำ อืม ห้าดาบค่ะ โอเค น้องรู้สึกว่าเขาจะต้องลดอีโก้และฟอร์มของเขาแล้วแหละนะ เพื่อที่จะ เขาคงต้องลดนะคะ ความหยิ่งความผยองของเขาอะนะ ต้องใช้คำนี้เลย เพราะเป็นห้าดาบนะ เขาต้องลดแล้วแหละนะ เขาคิดแล้วแหละ คือไม่งั้นเขาจะอาจจะไม่ได้กลับมานะคะ คือเขาคิดถึงคุณอะ รู้สึกว่า เขาจะลดนะคะ ลดอีโก้ของเขาเนี่ยแหละ แล้วก็พยายามนะคะ ที่จะเข้าหาคุณและติดต่อคุณมานะคะ อืม รู้สึกว่าอย่างนั้น เพราะเขายังอยากได้รับโอกาสในความสัมพันธ์นี้ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณแล้วก็จะทำด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะ โอเคนะคะ ไปต่อกันที่ตัวเลือกที่สองเลยนะ ต่อยาวๆเลยนะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวเลือกที่สองนะ ใช่ไหม นก นกจับ ไม่ผิดใบนะ มาดูกันว่า เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆนะคะ ทีมที่ สอง แต่ดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เขาเป็นยังไงบ้างคะ คนที่ทีมที่สองนึกถึง เขาเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ อยาก อยากใกล้ชิดนะคะ เออ The Hermit เขาตอนนี้เหมือนเขาแบบ ตัวเขาเองอ่ะเหมือนกับว่าเงียบๆเนาะนิ่งๆเนาะ เงียบๆนิ่งๆนะ เออ เงียบนิ่งคิดอะไรบางอย่างส่องคุณด้วยนะคะ เออ คนคนนี้นะคะ Strength เหมือนเขาพยายามที่จะควบคุมตัวเองก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะ เป็นการควบคุมตัวเขาเองก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวบอกราศีก่อน ราศีนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาตัวคุณก็ได้นะคะ เป็นชาวราศีกัน ชาวราศีเมถุน หรือชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คนที่เลือก การ์ดใบที่สองนะ ส่องคุณคิดมากเรื่องของคุณคิดถึงช่วงวันเวลาดีๆนะคะ ที่มีกับคุณนะคะ นึกถึงภาพถ่ายไหม หรือถ้าไม่เคยถ่ายรูปภาพด้วยกันก็อยากจะมีภาพคู่รักกับคุณนะคะ คือ The Lover นกรู้สึกว่าเขายังมีความหลงไหลในตัวคุณนะคะ คิดถึงคุณนั่นแหละนะคะ ต่อให้เขานิ่งหรือพยายามที่จะควบคุมตัวเขาเองนะคะ ไม่ให้แสดงออกอย่างที่นกบอกนะ เขาเป็นการควบคุมตัวเองนั่นแหละ ก็คือถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นกรู้สึกว่าเขาอะนิ่ง นิ่งแล้วก็อยู่กับตัวเขาเอง โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงด้วยคนคนนี้นะ เก้าเหรียญ เหมือนประมาณว่าโอเค ฉันตอนนี้ฉันอยู่ได้ นะคะ ฉันสตรอง ฉัน เหมือนเขามีความเก่งกาจนะคะ Strength นะคะ กับเก้าเหรียญเนี่ย เหมือนกับว่า โอ้โห อยู่ได้เลย อยู่ได้ดีเลย ฉันไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย ลักษณะนี้นะ ถ้าภายนอกนะ แต่จริงๆรู้สึกโดดเดี่ยวนะ เพราะเป็นอะไร เพราะเป็น The Hermit รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วรู้สึกเหมือนอยากมี คนรัก หรือว่าคิดถึงคนรักก็ได้นะคะ เออ นี่พลังงานของเขานะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงนะ กับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองค่ะ อ่า ส่องจริงๆนะคุณ ส่องเฝ้าดูสถานการณ์ ในบางท่านคุยกับคนที่เด็กกว่าด้วยนะ ชาวธาตุลมก็ได้นะ เมถุนตุลกุมนะคะ เนี่ย The Star ขึ้นมาพอดีเลยกุมนะ ชาวกุม เอ่อ เขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกแบบ รู้สึกแย่นะคะ ตอนนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณทำไมดูมีเสน่ห์ ดูโดดเด่น ดูน่าดึงดูดใจจังเลยช่วงเนี้ย อืม เหมือนคุณรู้สึก เขารู้สึกว่าคุณอะมีเสน่ห์อะ เนี่ยดูมีความสุข ดูเหมือนปรับตัวได้นะคะ แบบ เอ่อ ใช้ชีวิตของคุณได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม คุณกับเขาอาจจะอยู่ๆก็แบบ ห่างหายกันไปอย่างกระทันหัน หรือว่ามีเรื่องอะไรนะคะ ที่จะต้องเป็น เดี๋ยวขอดู The Tower อืม ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกว่าถ้าเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณทำไมดูมีความสุขจังเลย เหมือนคุณเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คุณเยียวยาตัวเองได้แล้วนะคะ แบบเหมือนกับว่า เอ่อ ปรับนะคะ ปรับตัวกับการอยู่คนเดียวได้แล้ว เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว แล้วคุณก็มีความสุขมากนะคะ สบายๆ เบาๆ อย่างเงี้ย อืม น่าจะมีการจบกันไป พังกันไปเนาะ หรือไม่งั้นก็อาจจะทะเลาะกันเนาะ ใช่ไหม ทะเลาะกันอย่างเงี้ยก็ได้นะ The Tower มันขึ้นมานะ อืม ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ โอ้โห The Moon ค่ะ โอ้โห คิดถึงเป็นกังวลนะคะ ไม่สบายใจนะคะ อืม เห็นคุณแบบ The Moon อะ รู้สึกแบบ คิดถึงอะค่ะ ไม่ได้มีความสุขเอาซะเลยนะคะ ยิ่ง เนี่ย สี่ดาบ แต่เหมือนกับว่าเขาคิดถึงแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ อยู่ในช่วงที่เขาแบบ พักนะคะ อืม คิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอะถูกทอดทิ้งนะคะ หรือว่า เอ่ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ เขาไม่สามารถที่จะมีคุณได้นะคะ ในบางท่านก็เกิดเหตุการณ์แบบ เอ่อ เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ กระทันหันก็ได้นะ ก็คือแบบ เขารู้สึกว่าเขาถูกทอดทิ้ง เขาเดียวดาย เขาไม่มีความสุขเลยตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขาหรือเปล่า ห้าเหรียญนะ เขารู้สึกยังไงคะ อืม เขารู้สึกว่าเขา เขามองคุณอยู่ไกลๆอะนะ เออ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้คาดหวังไม่ได้ก็ได้นะ คุณไปจากเขาแล้วนะคะ เขาอยาก เดี๋ยวขอดู judgment นะคะ ความจริงถูกเปิดเผยก็ได้นะคะ ทำให้ต้อง ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันต้องจบนะ เขาก็เจ็บปวดนะคะ ณ ตอนนี้นะ เจ็บปวดมากๆ ไม่ได้ โอ้โทษค่ะ ถ้านกโดนใส่กล้องนะคะ เอ่อ ไม่สบายใจเลยนะคะ ทุกคน เจ็บปวดนะคะ โอ้ ดูแบบ โดดเดี่ยว ดูแบบยากลำบากเหลือเกินนะคะ ในช่วงที่ไม่มีคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่งไป นะคะ อืม ทีนี้มาดูว่าเขาจะทำอย่างไรกับเพื่อนๆที่เลือก การ์ดใบที่สองหน่อย เขาจะทำยังไงกับคุณคะ โอ้ Hangman สองคุณน่าดูเครียดได้แต่นิ่งนะคะ พยายามนะคะ พยายามที่จะใช้ความคิดความถูกต้องใช้เหตุใช้ผลนะคะ เออ ใช้สมองอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะคะ เขาอะยังหวงแหนคุณนะ แต่เขาก็แบบ เขาคิดมากเรื่องของคุณอะเออ เขาไม่สามารถที่จะแบบ เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่เขา เลือกความถูกต้องนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของรักซ้อนนะคะ เขาก็ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ยัง หลงเหลือความรู้สึกดีๆเอาไว้ในใจเขาค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ คือสิ่งไหนที่ถูกต้อง เขาจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องและชัดเจนนะ อืม เขาก็อาจจะนิ่งอ่ะ น้องรู้สึกว่าเขานิ่งแล้วก็คง คงยังรู้สึกดีๆกับคุณแหละนะ แต่เขาคิดว่าเขาทำถูกต้องแล้ว เขาตัดสินใจแล้วนะคะ อืม เขาตัดสินใจแล้ว แล้วก็ คงไม่ทำอะไรแล้วแหละนะ เขาก็คงได้แต่นิ่ง แล้วก็ส่องคุณคิดถึงคุณ แล้วก็ความรู้สึกที่มีให้กับคุณมันก็ยังคงตราตรึงในใจเขา เขาก็จะเก็บคุณเอาไว้ในความรู้สึกก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะ ไปต่อกันที่ตัวเลือกที่สามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกเอ่อตัวเลือกนี้นะคะ ตัวเลือกที่สามนะ มาดูกันนะคะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆทีมที่สามนะ เดี๋ยวดูก่อน แต่ ดูตัวเขาก่อนดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เออเขาเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ห้าดาบ หยุดนิ่งกันไป มีปัญหากันไป ต่างคนต่างไปหรือเปล่านะคะ ตัวเขาตอนนี้ ตัวเขานิ่งนะคะ นิ่งแล้วก็ประเมินสถานการณ์นะคะ เออ Judgment อ่าสิบถ้วย โอเค คือตัวเขานะคะเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าตอนนี้เขาอาจจะนิ่งไปแล้ว หรือว่าคุณกับเขามีปัญหากัน แล้วก็ต่างคนต่างหันหลังให้กันไปนะคะ คือเขายังรู้สึกดีๆกับคุณแหละ ยังอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้ ยังคิดถึงคุณนะคะ ยังยังอยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาอะยังอยากจะรื้อฟื้นนะนะ แต่เหมือนกับตอนนี้เขานิ่งไปนะ เราก็รู้สึกว่าเขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ แล้วก็ยัง มีความคาดหวังนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะในบางท่านนะคะ เดี๋ยวขอดู ราศีก่อนราศีคุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ หรือว่าชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุไฟ นะคะเมษสิงห์ธนู ธาตุลมก็มาโอ้โหมาหมดนะ คือตอนนี้น้องรู้สึกว่าเขาเครียดจังเลยอ่ะเขาเครียดเขาคิดมากนะคะเขาไม่ได้สบายใจเลยเขาคิดถึงคุณนะคะ ยังอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้ยังแบบ เขาก็อาจจะมีงานนะนะที่ทำอยู่นะคะแต่เขาก็แบบ ตอนที่เขาแบบเลิกงานมากลับมาถึงบ้านถึงห้องเขาก็แบบคิดมากอีกละอะไรอย่างเงี้ยอยากได้รับโอกาสยังอยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ อืม ตัวเขาเองอ่ะ อืมสามถ้วย เขามีความสุขนะคะที่มีคุณเขาอยากเจอคุณคิดถึงคุณนะคะขอดูนะคะว่า คือตอนนี้สภาวะอารมณ์เขาคือเขาเครียดก็แล้วกันเนาะ อขอดูนะว่าเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆทีมที่สามคะ อ่าเจ็ดถ้วยค่ะ อ๋อรอคอยนะคะคิดมาก ไม้ถือดาบ ในบางท่านก็อยู่ห่างไกลกันเนาะ รู้สึกว่าเขาอยากมาหาคุณนะ อยากเข้าหานะคะ ยังวาดฝันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ อยากติดต่อคุณมาหรือว่ารอคอยให้คุณติดต่อเขาไปก็ได้ เขาอยากคืนดีกับคุณแหละนะคะ อืม เนี่ย อยากติดต่อสื่อสาร ถ้าตอนนี้แบบมันมีการแบบเว้นระยะห่างหรือว่ามีการ ทิ้งช่วงห่างกันไปแล้วนะ Temperance นะ บางท่านก็คุยกับชาวราศีธนูนะคะ ในบางท่านก็เป็นรักต่างวัยนะคะ อืม ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังคิดมากเรื่องของคุณนะคะ เอ่อ ยังอยากให้ ความรักความสัมพันธ์นี้ไปต่อ อยากกลับมาคืนดีนะคะ อยากแสดงความรู้สึกดีๆอะค่ะ ให้กับคุณนะคะ เก้าเหรียญ Emperor ตอนนี้ถ้าเกิดเขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สนใจคุณนะนะ ไม่นะ เขายังคิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกว่า ชีวิตเขามันขาดอะไรไปอะ คือแบบต่อให้ เอ่อ ต่อให้เขามีทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างครบเพียบพร้อม เขาก็รู้สึกขาดอะไรบางอย่างไปนะคะ ก็ยังมีความหนักแน่นและมั่นคงให้กับคุณนะ ในบางท่านคุยกับคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ คนที่เล่นการเมือง นักการเมือง หรือว่ามีอำนาจในการสั่งการ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ ผู้บริหารก็ได้นะ เขายังมีความรักความรู้สึกที่ดีนะคะ ที่มั่นคงให้กับคุณ อืม เขาอยากเข้าหาคุณ อยากติดต่อคุณค่ะ The Devil ในบางท่านคนคนนี้มีพันธะอยู่แล้วนะคะ ด้วยก็เป็นได้นะ ก็คือเขายังตัดใจจากคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ มีแรงดึงดูด มีความเสน่หา มี passion นะคะ ยังไม่สามารถตัดความรู้สึกที่มีให้กับคุณออกไปได้เลยจริงๆนะคะ มาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อคะ เขาจะทำยังไงกับเพื่อนๆทีมที่สามคะ อ่า กลับมาแน่นอนค่ะ อยากได้รับโอกาสนะคะ อาจจะมาง้อคุณแหละนะคะ เขายังหวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเติบโตนะคะ แต่ต้องรอนะคะ รอก่อนนะ ในบางท่านก็คุยกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจหรือว่าคนที่ ทำงานเกี่ยวกับความเร็วก็ได้นะคะ หรือว่านักกีฬาก็ได้ หรือว่าชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ช่างกลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขาอะค่ะ เขาจะกลับมาแน่นอนเมื่อเขาพร้อมนะคะ คือณตอนนี้นกรู้สึกว่าเขาอะกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ถ้าเขา พร้อมแล้วเขาจะกลับเข้ามาหาคุณแน่นอนนะคะ Justice อืม สี่ดาบ The Sun เขาจะตัดสินใจที่จะกลับเข้ามาหาคุณเพื่อที่จะ อยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือสี่ดาบกับหกดาบเนี่ยเขาเจ็บปวดอะค่ะ เขาไม่มีคุณเขาเจ็บปวดนะ เขาไม่อยากให้คุณอะออกไปจากชีวิตเขาอะนะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไป แต่ตอนนี้นิ่งอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวคิดออกละ เดี๋ยววางแผนก่อน เดี๋ยวมาค่ะ เนี่ยไพ่สองถ้วยขึ้นมา เขาจะมางอคุณขอคุณคืนดีนะคะ เขายังรักคุณรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็มองว่าคุณคือ คนที่เขาอยากจะ อยู่ด้วย เขามองว่าคุณคือคู่ของเขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อืม ถ้าในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วเนี่ย อืม มันก็มีเรื่องของความถูกต้องนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ คือเขาอะ ก็อยากจะมีคุณไง คือเมื่อกี้นกเห็นสี่เหรียญแวบๆนะ คือคนคนนี้เขาอาจจะอยากกักเราไว้ก็ได้ คือเขาไม่อยากเสียเราไปอ่ะ อืม เสียดายไง นกว่าเขามาแน่นอนนะคะ ก็เพื่อนๆทีมที่สามนะ คุณจะให้โอกาสเขาไหมก็อยู่ที่คุณนะ แต่มาแน่นะคะ เนี่ย มาเริ่มต้นใหม่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง อ่า ก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ ทั้งที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือไม่มีเขาก็จะกลับมานั่นแหละนะคะ อ่า แต่คน เขามีของเขาอยู่แล้วมีพันธะแล้วมันจะโดดเด่นกว่าแค่นั้นเองนะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สามนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ